มันต้องขุดไปเจอเบสิกของมันแต่ในขณะที่เราทำไปถามคนนู้นคนนี้เพื่อเราต้องการเลิก เพราะเราไม่มีปัญญาแล้วก็กูรักของกู กูถึงหาได้คนมาช่วย มันก็เข้าในโหมดของการเขี่ยผงตาเข้าตากัน
หาคนอื่นเขี่ย
<laughs> มันแล้วแต่เฉพาะการไง ไปเอาคุยอีกก็คือเลข6กับ9มันตัวเดียวกันคุณมองคนละมุมเนี่ยธรรมะเพื่อเข้าใจแล้วโอ้โอ้มันจะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแล้วมาเราเข้าใจในหลักธรรมมันจะไม่ออกไปจากโหมดตรงนี้หรอก มันจะออกนอกจากว่าเรายังไม่ถึงแก่นฉันวิจิกิจฉาคือโสดาบันมันจะทำให้เกิดตรงนี้ แล้วเมื่อมันทำคล่องถึงยังไม่เกิดนะแต่วันหนึ่งไอ้ตัวที่เราอยู่ในวงเขามันวนไปวนมามันจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ แล้วมันเกิดขึ้นมาแล้วคุณจะรู้สึกกับเบาหรืออะไรก็แล้วแต่คุณ
อืม
ที่ผมบอกนั่งปฏิบัติผมผ่านมาแล้วมันดับมันดับอะไรที่ไหน มันไวจนเราจับไม่ได้หรอก แต่ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปมันเป็นปาฏิหาริย์แห่งธรรม
ค่ะ
บางคนก็ว่าเฮ้ยนี่มีปาฏิหาริย์ทำนายได้กูก็ไม่รู้มึงว่าไงแต่เราก็ไม่ไปโกรธอะไรเขานะเราทำอะไรแต่เรารู้อยู่กับใจแต่มันผุดขึ้นในใจเราเรารู้
มันคือความจริง
ก็ไม่รู้เราไปตอบเขามันก็เหมือนโอ้อวดมันเรื่อง
หนูนึก